ครูบาอาจารย์นมัสการสมัย บาตริยส บาตริยส วชินมาตริยส บาตมบาตริยส ทูรคากาลีบารมีที่นี่บารมีเปิดแล้ว ตัวเราเท่านั้นที่จะเข้าใจนะ ขอให้เราทุกคนดูแลจิตตนเอง กลับมาแล้ววางมวลแห่งความทุกข์ต้องหมดไป ตัวเราเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงความสุขให้เป็นความสุขยิ่งยิ่งขึ้น เข้าใจไหม ในการจิตของบารมีของย่าวันนี้ เปิดให้กับกายนี้ และเปิดให้กับศิษย์ทุกคนที่ศรัทธา ได้รู้แจ้งแห่งกรรมดี สิ่งที่เจ้าได้ศรัทธา บูชาเทพ มารดา บารมีที่นี่ กายนี้ เปิดทางให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆ ได้รับพรจากนี้ไป การที่กายนี้ได้สร้างบารมี 10 กว่าปี และเปิดวิหารแห่งนี้ให้กับย่า 10 ปี ย่าให้สัจจะ ต้องทำให้ย่า 10 ปีก่อน ย่าจะประทานพรให้กายนี้มั่งมีสีสุข และเปิดทางให้กับศิษย์ทุกคนที่มากราบขอพรที่นี่ ได้สำเร็จราบรื่นและอย่าเห็นความทุกข์อีกต่อไป พระมารดาพูดแล้วจะต้องว่า พอจะทำให้ ที่นี่ก็ให้ทำความดี มหาบารมีกาลีที่นี่ เปิดให้ทุกคนที่รักศรัทธา บารมีของข้ามาที่นี่หมื่นปีแล้วนะ หมื่นปีนะ เข้าใจไหม บารมีเพียรบาบำเพ็ญนะ โอมกัมมาดีซัมมากิสันอาจิตราเด เปิดแล้ววันนี้เป็นปีมงคล และเปิดความเป็นมงคลให้กับทุกคนที่มาที่นี่ ขอให้เจ้าทุกคนมองตาข้านะ และเจ้าจะได้รับไป ใจเจ้าจะมีความสุขขึ้น ขอให้มีความเชื่อมั่นแต่นี้ต่อไป จิตของเราจะมีพลัง และมองตาข้าแล้วโอกาสของเจ้าจะเปลี่ยนแปลง โอกาสของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงไป เข้าใจไหม บูชาด้วยหัวใจ Bottom battery อัมบรเกชตบอร์เกช อัมบัตมริเกชตบ อาจิบาตาริยสมริกบาตาริยสม อาตมริกบาตาริยสมบาตาริยสมบาตาริยสมกลาตริยสม ว้า มหากาลีมาที่นี่เพื่อพาให้เจ้าทุกคนรู้ในการจิต ของความเป็นมนุษย์ของคนดี มหากาลีที่นี่พาให้บูชาความดีเข้าใจไหม วางวนอะไรที่ทุกบารมีอย่าเป่าให้แล้วนะ ให้อกุศลทุกอย่างมันหมดไป ล้างออกให้เป่าให้แล้วขอให้เจ้ารวยขึ้นเจริญขึ้นจากนี้ไป นามกากาลิมาตา มาตากาลีอุชิมาตา สัมปตา คุณนามาเกจิตมาซาเยสรี อย่าขอให้เจ้ารวยนะ รวย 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 ไม่ใช่ ปากาย ปากาซมราจิสตร รวยความดี รวยบารมี รวยเงินทองโอเค ไม่ใช่ วันนี้ สิ่งใดที่คิดว่ามหาบารมีข้าเหมือนกับที่ใด กายและจิตของเจ้า จะส่งถึงในจิตที่เจ้าบอกกล่าว ขอพรไว้ ตราบใดที่เจ้ายังมีอคติ ความสงสัยอะไรที่เจ้าขอพร มารอุปสรรคต้องมากำจัด ให้เจ้าติดขัดต่อไป เพราะฉะนั้นตามที่เจ้าพิจารณาความเชื่อ ความศรัทธา อยู่ที่ใคร อยู่ที่ใคร ใจเรา รู้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้บ้า ไม่ได้งมงาย ไม่ได้หลอกลวงใคร แต่มาเพื่อทำความดี ช่วยเพื่อนมนุษย์ ช่วยครอบครัวให้มีความสุขครูบาอาจารย์ ใช่ไหม ตอนนี้เราได้ปฏิบัติดีมากพอไหม ใจเราเป็นที่ตั้งของความดีได้อย่างไร สำเร็จสำเร็จ ทุกคนฟังนะ การเงินทอง ร้องขอรางวัลอะไรก็แล้วแต่ ที่ใหญ่ที่สุดของเจ้าคืออะไร รางวัลที่ใหญ่ที่สุดคืออะไร ส่วนใหญ่จะได้รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม แต่จริงแล้วคนที่ได้รางวัลที่หนึ่ง